สวัสดีค่ะ พบกับมาดามอ้อยนะคะ ที่รถบ้านพลอยขวัญอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะมาเจอกันในช่วงนะคะ แนะนำรถ อี พี แปด นะคะ วันนี้นะคะมาดามอ้อยจะมานำเสนอนะคะ เป็น Toyota นะคะ รุ่น REVO เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อี หรือว่าเรียกว่า Long Top นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเทานะคะ เป็นรถสี่ประตู เรียกได้ว่านั่งสบายกันทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ สามารถนั่งกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง หกหมื่นหกพัน โลนะคะ ต้องบอกว่านะคะ อุปกรณ์เนี่ยนะคะ มีกุญแจสองดอกนะคะ ทั้งตัวหลักและกุญแจสำรอง คันนี้รถสวยนะคะ สภาพดีนะคะ ไม่มีชนเลยนะคะ หน้าเดิมหลังเดิม ขับดีนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือฟรีดาวน์นะคะ ได้ยอดจัดสูงสุดนะคะ ถึง หกแสนสี่หมื่น บาทกันเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ แถมประกันภัยนะคะ ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะคะ รถบ้านพลอยขวัญตอบโจทย์ที่ทุกคนต้องการสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 สำหรับวันนี้นะคะ มาดามอ้อยลาไปก่อนแล้วพบกัน อี พี ถัดไปขอบคุณค่ะ